แหละครับก็สิคือสมควรเวลาละครบชั่วโมงเฮาแล้วครับแล้วอีก5 นาทีนะครับแล้วอีก5 นาที5 นาทีขันแล้วคือจังมหานี่จบขันได้กันหนึ่งสิเป็นแนะนำผู้อื่นเลยเพิ่นที่เฮาฮู้จักวิธีการบอกการหยังฟังตัวว่างหยังการถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาก็เป็นพื้นเรื่องพื้นฐาน60กว่าไร่พุ่นนะครับหน้าพุ่นมันมีให้มีหน้าพร้อมครับมีหน้า เขาหน้าเขาดีทั้งหมดครับไอ้กันหน้าเขาดีกันไปวันนี้เขาเป็นอยู่เขาเก็บไว้เขาช่วงเช้าเขาอยากกินเขาก็มาอุ่นกินจริงๆนะครับเขาเขา ตู้เย็นอยู่นี่ก็มีครับแต่ว่าเขาบ่อยากเสียเขาก็มีบ่อน้ำไงบ่อน้ำไงประมาณ5 ไร่ครับ5 ไร่นี่ครับเป็นเนื้อที่กินจังซี่นะครับมันเป็นมีเนื้อที่กินกันหาวิธีการใหม่ๆเขามาเสริมมาซอยเขาสิไปนั่งแต่รอพี่รอน้องบ่ได้พี่น้องเขาต้องเอาวิธีใหม่เขามาแทรกมา นำนะครับให้ปลูกไร้มือยุ่นแหละครับ <laughs> มาหากะสิทำความสะอาดตรงนี้น้ำมาแรงกะสิเอารถไถเขามาสูบหัวนี่ให้มันบังแดดบังฝนเนี่ย ตั้งเสียกะอยากล่ำอยากร้องเพลงกะว่าไปได้พี่น้อง นี่แหละชีวิต คนเป็นอยู่ บุญเนี่ย จังมาบุญเนี่ยว่ามีไปปั่นแจก ระบบเฟซบุ๊กอย่างเดียวเขาขึ้นต่อระบบเฟซบุ๊กและ AI อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาก็ทำงานให้ระบบ AI นะครับเขามีเวลาเขาก็ส่ง เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับก็ปลูกมันสำปะหลัง บ้านเขาบอกว่าปลูกในช่องกลางครับ ช่องกลางมามุ่งหลายเสียงานอยู่นาลงรถมาเลยลูกหลานเขาพากันปลูกมันอยู่มันนะครับ ครับ แล้วนี่ลูกหลานเขาปลูกมันครับหลายตู้เพราะมันติดไฟ มันตู้ใหญ่ญี่ปุ่นก็สองตู้แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้ามันหลายบ่อยากเปลี่ยนไฟหลายต้องดึงไฟมานี่ก็สูบน้ำสูบน้ำหญ้าไปน้ำหลายหญ้าไปน้ำนะครับพี่น้องก็ล้ำไปน้ำเรียบบัด ล้ำไปให้บรรยากาศกับพี่กับน้องกันบัด เขาเก็บไว้เขาช่วงเช้าเขาอยากกินเขาก็มาอุ่นกินจริงๆนะครับเขา ตู้เย็นอยู่นี่ก็มีครับแต่ว่าเขาบ่อยากเสีย เน้นสาระสำคัญก่อนที่เฮาสิจบนะครับเน้นสาระสำคัญก่อนเฮาสิจบไล่สดนี่ครับ ก่อนที่ขึ้นลงเวทีแล้วก็คือเน้น แล้วพี่น้องอ้อมเฮาก็เฮ็ดหน้าให้เฮาก็เฮ็ดหน้าได้หน้าเข้าได้นะครับ ไร่นาสวนผสมปลูกมะม่วงครับขออนุญาตปิดเสียงพันธุ์ดีนะครับสายพันธุ์ดี ลำไยนะครับ ใบหนาอันนี้เฮาสิประคับประคองให้มุมเป็นเฮามาอยู่โรงรถเฉพาะการเด้อครับเฉพาะกิจอยู่อะไรหน้าสวนผสมเฮาครับ อยู่แบบอัตภาพพิเศษแหละครับชีวิต ให้นึงครับเฮาสิขยายพันธุ์ให้มันใส่กระถางบักใหญ่แล้วเฮาก็สิเฮ็ดเลื่อนพอช้ำนะครับเฮาสิเฮ็ดเลื่อนพอช้ำเพราะว่า ดูหลายอย่างเฮาครับผ่อนคลายบ้างนะครับ พ่อน้องตั้นก็เข้ามาเลยบ่ได้โอ้ยแม่เพ่งก็เข้ามา สวัสดีจ้าเฮ็ดหยังเนาะท่านเสียหญ้า ยุ่งไหลครับนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่แบบคนติดดินนะครับ เขาเคยอยู่เขาอยู่แต่หน่วยงานเขาเคยอยู่แต่ทำงานในเป็นหลัก มนุษย์เดือนเงิน <laughs> ตอนนี้เขาเป็นมนุษย์เดือนเงินครับพอเขาทำงานให้ครับระบบแอร์อย่างเต็มที่นะครับ10 ปีเลยพี่น้องเพิ่นขอมาให้10 ปีแล้วทั้งเกษตรเพิ่นมันเป็นศูนย์เรียนรู้ไหมครับ มหาก็เป็นเกี่ยวกับศูนย์อันนี้ บนเนี่ยบ่มีไฟปั่นแจกมันบ่แหกกอกได้คือดังไม้พากลาง อาหารอยู่แล้วกันพี่น้องทั้งกันในบ้านกันบ่มีผู้เอามาให้เฮาก็กินของเฮา มันมีอาหารสำเร็จรูปคนลำห้อนก็ไปก็กินเรียบร้อยมีขนม กระชับสัมพันธไมตรีปฏิสัมพันธ์กับพี่กับน้องนะครับนี่คือการปฏิสัมพันธ์นอกพื้นที่นะครับ ในกลุ่มไทยบ้านนะครับ เป็นกลุ่มศูนย์เรียนรู้นะครับพี่น้องครับผม ครับพอดีเครื่องตัดหญ้า คืออยู่ในเมืองหลวงนะครับพี่น้องครับผม สบายดีสุขทุกคนเด้อพี่น้องครับ นี่แหละครับเน้นสาระสำคัญก่อนที่เฮาสิจบนะครับเน้นสาระสำคัญก่อนเฮาสิจบไล่สดนี่ครับ ก่อนที่ขึ้นลงเวทีแล้วก็คือเน้น แล้วพี่น้องเฮาอาจจะไปอยู่ในระบบ การทำงานของหน่วยงานเฮาก็บางทีเฮาต้องหักมันเป็นคนทำงานไหมครับเงินมนุษย์เงินเดือนเนาะครับเนาะตอนนี้เฮาก็มาเยี่ยมชมนะครับนี่แหละให้ปฏิสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยแบบนี้นะครับ ปฏิสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยแบบนี้ก็ พวกเรา มองหน้ามองในเฮาอยู่บริเวณนี้เฮาก็ไปง่ายจังซี่นะเฮาก็ไฟเขาเด้พี่น้องอยู่ให้หน้าที่ว่าอยู่ในอยู่หน้าที่ก็อันไฟทางเกษตรเพิ่นเข้ามาเบิดแล้วเข้ามาเฮ็ดนะครับเสียหญ้าอันเบิดก่อนมื้อแลงก็สิเผาอูดยุงเด้พี่น้องแต่ก็เลยเฮ็ดเหรียญไปนะครับพี่น้องก็เฮาเปลี่ยนบรรยากาศด้านนี้ <laughs> เลือดตนซาดแล้วเนาะโอ้ยคำทุกข์คำยากครับ นี่ก็เฮาอยู่แบบนี้เนาะแม่เนาะนี่คือสาระแหน่ครับอันนี้ผักมาเสียหญ้าเท่ากันเด้อแม่ประสิทธิ์เด้อแม่เพ่งมาออกกำลังกายแล้วกัน มองเฮาอยู่เฮาเศร้าครับก็ต้องพัฒนาเลยเฮาเสียวรถไถเข้ามานี่60กว่าไร่พุ่นนะครับหน้าพุ่นมันมีให้มีหน้าพร้อมครับมีหน้า เขาหน้าเขาดีทั้งหมดครับไอ้กันหน้าเขาดีกันไปวันนี้เขาเป็นอยู่ เครื่องเสียหญ้ามาเด้อมาเสียหญ้าใส่นั่นน่ะ เขาอาจจะไปอยู่ในระบบการทำงานของหน่วยงานเขาก็บางทีเขาต้องหักมันเป็นคนทำงานไหมครับเงินมนุษย์เงินเดือนเนาะครับเนาะตอนนี้เขาก็ โอ้ดีครับน้องแดงคุณแดงนะครับคุณแดงคนเดิมนะครับทักทายกันเด้อมาเยี่ยมบ้านของไอ้มหานะครับมื่อนี้ไอ้มหากะออกกำลังกายหน่อยนึง สถานที่เฮานะครับ10 ไร่พุ่นนะครับหน้าเขาเฮา หน้าบ้านเฮาก็มีหน้าละหน้าบ้านเฮาก็4 ไร่ประมาณ4 ไร่ครับ4 ไร่มันบ่หลายมีท่วมหลังคาแล้วครับ ครับนี่ ก็เขาเรียกว่ากินเอา <laughs> ทำพังเคี้ยนี่มันเบิดเคี้ยนี่ว่าท่านได้สุกครับ ครับผม มาเด้อมาเด้อกินกล้วยเด้อพี่น้อง มากินกล้วยเคลื่อนที่นะครับอันนี้คือเคลื่อนที่นะครับปฏิสัมพันธ์เคลื่อนที่นะครับห้าดวงตานะครับช่วงนี้ห้าดวงตานะครับ รีบ บุญเนี่ย จังมาบุญเนี่ยว่ามีไปปั่นแจก ครับกสิเสียนะครับสองหลอดแล้วก็ลังมือลืมปิดนอนเลย <laughs> ลืมปิดไฟจริงๆเปิดไฟสว่างนี่แหละครับนี่นะ มันเพียงสั่นครับต่อไปในอนาคตเราก็สิเฮ็ดเป็ดนะครับเสียหยาอันเบิดก้อนมื้อแลงก็สิเผาอูดยุงได้พี่น้องก็เลยเฮ็ดเหรียญไปนะครับพี่น้องก็เฮาเปลี่ยนบรรยากาศ10 วินาทีนี่ครับผม ยากจะเลยการเฮ็ดคลิปนะครับมาตรฐานเฮาเฮ็ดศาสตร์เท่านั้นครับพี่น้องครับผม แต่สิ ก็ ว่าช่วงนั้น ฝนมันตกบ่อยครับฝนตกอย่างต่อเนื่องมันก็เลยหญ้ายาวนะครับ หญ้าเลยยาวครับ ทักทายกันทักทายกันนะครับ ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเด้อที่ มานี่มาหากะ รออีกหา เอ้ยเฮ็ดเป็นเฮ็ดจังได จังไง เฮาก็สิลงวัง อีกบ่คือ30นาทีเดียวครับประมาณ10นาทีก่อนเลื่อนหาหมู่ในสตอรี่ก่อนมันง่ายที่สุดคันเลื่อนหน้าเฟซเนี่ยมันอาจจะไปเจอโฆษณาไปเจอหยังจะผสมปูสมปุ๋ยนะครับมันนั่นพออาจจะบ่แรงนี้เฮาก็สิได้ เฮาปรับเปลี่ยนสถานที่ครับ เฮา ก็ ยังอยู่การได้หญ้านะครับทำความสะอาด